สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องแทมมี่ก็จะมาอ่านหนังสือที่ตัวเองทำเองนะคะ เป็นอันนี้เนาะ นี่นะ นะคะ เป็นเรื่องของ What are you doing นะคะ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ทุกคนฟังกันเลยจะมีหนึ่งสอง สามสี่ มีหกหน้านะคะ อันนี้คือหนังสือที่น้องมี่ทำเองนะคะ คุณครูให้ทำเนาะ นี่เนาะ ข้างในก็ จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเปิด ดูทีละหน้า หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ โอ้ยเป็น หน้าห้า หน้าหกนะคะ น้องแทมมี่อาจจะวาดรูปไม่สวยนะ เพราะว่าครูบอกว่าให้ทำให้มันเสร็จภายในคาบนะคะ ก็เลยต้อง รีบวาดรูปรีบระบายสีเอยอะไรเอยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะ What are you doing? Look at the kids. What are they doing? นะคะ แล้วก็มีอันนี้ She is watching T V นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็น เป็น เออ นี่นะคะ อ่านว่า she is อะไรเนี่ย she is playing playing football นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เออ อะไรเนี่ย We are coloring a picture นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น เออ she is doing her homework นะคะ อันนี้สุดท้ายแล้วหน้าที่หกนะคะ เป็น she she is she is dancing and singing นะคะ ก็ จบแล้วนะคะสำหรับอ่านหนังสือที่น้องแทมมี่แต่งเองนะคะ ปกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปกของน้องนะ น้องหนังสือที่น้องแทมมี่แต่งเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องแทมมี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแทมมี่กับพี่ทับทิมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามทางนี้ สำหรับวันนี้น้องแทมมี่ขอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <coughs> กลืนน้ำลาย บ๊ายบาย